หาอาวุธของพวกเขาทั้งสามเหตุใดถึงได้ตกลงมาเช่นนี้ล่ะ จะต้องมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับพวกเขาทั้งสามอย่างแน่นอน มิเช่นนั้นคงไม่แสดงท่าทีอุบาทเช่นนั้นหรอก นายน้อยหยุน นี่ท่านนั้นกำลังคิดอะไรอยู่ ในตอนนี้ไม่เพียงแต่ทำให้คนทางทวีปทางตอนใต้แห่งนี้ขุ่นเคือง แต่เขานั้นยังทำให้อีกสามทวีปขุ่นเคืองอีกอย่างนั้นเหรอ เขาคิดจะเป็นศัตรูกับคนทั่วทั้งใต้หล้าเลยหรืออย่างไรกัน เหตุใดถึงทำให้พวกเขาทั้งสามอับอายต่อหน้าผู้คนมากมายเช่นนี้ เฮ้ย ไม่ไหวเลย นี่ศิษย์พี่ ท่านเอาไงดี ไอ้ลิงสามตัวนี้ใช้งานไม่ได้เลยฮะ คงถึงเวลาที่ศิษย์พี่ของข้านั้นจะต้องออกโรงซะแล้ว เจ้าบ้าเอ้ย อย่าล้อเล่นนะ ไอ้สามตัวนั้นแข็งแกร่งกว่าข้าหลายร้อยเท่าอีก ใครจะโง่ขึ้นไป ให้โดนเชือดอีกตัวละเอออีกคนล่ะ อ้าวศิษย์พี่ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ เอาล่ะเหล่าแขกอันทรงเกียรติทั้งหลายของข้า เพื่อป้องกันไม่ให้พวกท่านนั้นใจร้อนวู่วามจนเกินไป ข้าจึงได้จัดการแสดงให้พวกเขาทั้งสามนั้นได้เต้นร่ายรำให้กับพวกท่านได้รับชม แต่ตัวข้านั้นไม่คิดเลยว่าสามคนนี้นั้นจะมีท่วงท่าที่อุจาดตาเช่นนี้อะฮะ เสียงมันทำไมฟังดูคุ้นๆฮะ เฮ้ย รสนิยมของผู้คนจากทวีปตะวันออกนี้ช่างแปลกประหลาดพิสดารเสียจริง เอาละเอาละแม้แต่ตัวข้าเองก็ทนดูไม่ได้ การแสดงนั้นได้จบลงแล้ว หวังว่ามันจะทำให้พวกท่านพึงพอใจได้บ้างแล้วนะ นายน้อยหยุน ท่านทำอะไรลงไปเนี่ย เออฮะเป็นเขาจริงๆด้วย บ้านะเจ้าเมืองฟ้าเมฆาฝีมือของมันอีกแล้วล่ะเนี่ย นี่ ยืนอึ้งอะไรกันล่ะปรบมือซะสิ ขอขอบคุณสำหรับการแสดงอันเหน็ดเหนื่อยของพวกเจ้าทั้งสามนะ ตอนนี้พวกเจ้าก็ไสหัวไปได้แล้ว เออหา หมดประโยชน์มันก็ทิ้งเลย เฮ้ย หลี่หยุนเซียวเป็นฝีมือเจ้าจริงๆด้วย เจ้ารู้หรือไม่ว่าสิ่งที่เจ้าทำนั้นเป็นหายนะครั้งใหญ่ <laughs> นี่ พี่ฝาง ท่านนั้นใจเย็นๆไว้ก่อน ข้าเพียงแค่เล่นสนุกกับเจ้าเด็กพวกนี้ก็เพียงเท่านั้นฮะพี่ฝางอย่างนั้นเหรอ ข้าเป็นผู้อาวุโสนะเว้ย เรียกข้าหุ่นหวนเช่นนี้เลยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เอาละเอาละจากนี้ไปคือของจริง เส้นทางแห่งความรวย เฮ้ย ไม่ใช่สิ เส้นทางแห่งการขึ้นเขาพระสุเมรุได้เปิดขึ้นแล้ว ข้าผู้นี้ได้เตรียมเส้นทางที่ขึ้นไปยังเขาพระสุเมรุอย่างสะดวกสบายไว้ให้กับพวกเจ้าทั้งหลายแล้ว เฮ้ย แต่ช่างน่าเสียดายที่ข้านั้นได้ใช้ทรัพยากรไปอย่างมากมายเพื่อสร้างเส้นทางนี้ เพราะเช่นนั้นข้าจึงอยากจะขอ เก็บค่าผ่านทางกับพวกเจ้า แล้วพวกเจ้าทุกคนนั้นจะสามารถขึ้นไปยังเขาพระสุเมรุด้วยเส้นทางที่ปลอดภัยและง่ายดายอย่างแน่นอน อ๋อ ว่าไงนะ จะเป็นลม มันเก็บตังค์อีกแล้วเว้ย แบบนี้มันไม่เรียกว่าเก็บ แบบนี้มันเรียกว่าไถ เฮ้ย ไม่เอาสิ อย่ามองข้าด้วยแววตาเช่นนั้นสำหรับค่าความปลอดภัยในการเดินทางของพวกเจ้า เพียงแค่คนละ 5 ล้านก้อน หินศิลาหยวนระดับกลางฮะว่าไงนะ5 ล้านก้อนอย่างนั้นเหรอนี่มันมากกว่าค่าเข้าร่วมงานประมูล ค่าเข้าเมืองของเจ้าเอง นั่นนะสิ ไอ้คนหน้าเลือด ไอ้คนใจดำ ลูกแก้วทองคำที่ใช้ขึ้นเขาพระสุเมรุ พวกข้านั้นก็ประมูลมากับเจ้าแล้วไม่ใช่เหรอนี่ยังจะให้พวกข้าจ่ายอีกหรืออย่างไรกัน นั่นนะสิ งั้นก็เหมาลูกแก้วทองคำของเจ้าคืนไป เอาเงินพวกข้าคืนมา หา พวกเจ้าว่าไงนะ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับข้ามิทราบลูกแก้วทองคำที่พวกเจ้าได้ไปนั้น ข้านั้นก็ได้มาจากการประลองที่ถูกจัดขึ้น โดยสามสำนักใหญ่ ถ้าหากพวกเจ้าอยากจะได้เงินของพวกเจ้าคืน ก็ไปถามกับพวกเขาสิ เกี่ยวข้องอะไรกับข้าหา ดูมันโยนความผิดมาสิ เฮ้ย ข้าเองนั้นเป็นเพียงแค่เจ้าเมืองฟ้าเมคา ตัวเล็กตัวน้อยในภูมิภาคทวีปทางตอนใต้แห่งนี้ รับผิดชอบเกี่ยวกับลูกแก้วทองคำของพวกเจ้าไม่ได้หรอกนะ เอาล่ะ อย่าพูดคุยให้เสียเวลา ใครอยากขึ้นไป ก็เข้าแถวมา จ่ายเงินมาด้วย ข้าจะบ้าตาย ทางขึ้นอยู่ตรงหน้า แต่ไม่มีปัญญาขึ้นไปซะได้ นี่ การกระทำของเจ้าครั้งนี้นั้น ไม่เพียงแต่ทำให้เหล่าสำนักน้อยใหญ่ ทั่วทั้งทวีปทางตอนใต้ขุ่นเคือง แต่เจ้านั้นกำลังทำให้ทั่วทั้งใต้หล้าขุ่นเคืองเอาได้นะ เมื่อถึงเวลาคิดบัญชีของพวกเขา แม้แต่เถ้ากระดูกของเจ้าข้าคิดว่าก็คงจะไม่มีหลงเหลือให้ฝังเลยด้วยซ้ำ หา ใครกล้า พูดจาไม่เข้าหูข้าได้ซะนี่ อย่าพูดให้ข้าขัน เจ้าเด็กพวกนี้เนี่ยนะ จะเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังหลัก หรือสำนักต่างๆ ในมหาทวีปเทียนวู อย่าล้อเล่นนะ ผู้อาวุโสไม่ทราบว่าท่านนั้นเป็นใครกัน ข้าน่ะเหรอ รู้แล้วเจ้าจะหนาว ตัวข้านั้นมาจากวิหารนักรบมีชื่อเสียงและความยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับสำนักรวบรวมสวรรค์ หรือแม้แต่หุบเขาตัดอารมณ์ เป็นไงล่ะ เอาล่ะ อย่างนี้นี่เอง ผู้คนที่มาจากวิหารนักรบ พวกเจ้านั้นจะต้องจ่ายค่าผ่านทาง 10 ล้านก้อนหินศิลาหยวนระดับกลาง เพราะมาขัดช่วงเวลา นาทีเงินนาทีทองของข้า หอ ไอเด็กเวรนี่ ไม่เพียงแต่มันไม่เชื่อฟัง มันยังหักหน้าข้าอีก อย่าอยู่เลย ดูท่าว่าเจ้านั้นจะอยากตายมากนักสินะ เฮ้ย ช่างไม่เจียมเนื้อเจียมตัวซะเลย เจ้าก็น่าจะรู้ดีนี่ ว่าเส้นลมปราณที่อยู่ภายใต้ค่ายกลนี้ นั้นถูกปิดกั้นพลังไว้ หอ เจ้าเด็กนี่ บ้าเอ้ย มันไม่ถูกปิดกั้นพลังไว้อย่างนั้นเหรอ เจ้านี่มันโดนหาที่นักนะ กล้าโจมตีข้าที่เมืองของข้าเองอย่างนั้นเหรอ บ้าเอ้ย โดนแทงแน่ๆ <laughs> ใจเย็น ข้าไม่ชอบผู้ชาย หา คิดว่าจะโดนแทงซะแล้ว เห็นแก่ที่หลายวันมานี้ เจ้าดูแลความปลอดภัยในเมืองฟ้าเมฆาของข้าเป็นอย่างดี ครั้งนี้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้าก็แล้วกัน เฮ้ย ไอเด็กเวรนี่ มันเสียสติไปแล้วแน่ๆ ไม่เพียงแต่ลากตัวเองเข้าไปสู่ความหายนะ แต่มันลากทั่วทั้งทวีปทางตอนใต้เข้าไปสู่ความหายนะ ไอคนหน้าเลือด ไอคนหน้าเลือด เจ้าจะต้องถูกล้างบาง เจ้าไม่ตายดีแน่ ไม่ตายดี ไม่ตายดี นั่นสิ การกระทำเช่นนี้จะต้องถูกฆ่าล้างบาง ฆ่าล้างบาง <laughs> เจ้าพวกเสียงนกเสียงกา เจ้าคิดว่าข้าผู้นี้เป็นใครกันต่อให้ข้าจะตายไป แต่ว่าข้าผู้นี้ก็ยังกลับมาได้เกิดใหม่อีกครั้ง พร้อมกับอาวุธส่วนระดับที่ 10 ความตายอย่างนั้นเหรอ แม้แต่สี่ราชวงศ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเผ่าทะเลข้าก็ลุกลานมาแล้วกฎเกณฑ์ของแดนศักดิ์ก็ไม่สามารถบังคับข้าได้ ทั่วทั้งใต้หล้านี้ไม่มีใครที่จะหยิ่งยโสและอวดดี เทียบเท่ากับข้ากูเฟยหยางผู้นี้ ชื่นชมมา ชื่นชมมากันให้หมด อย่างไรเสียข้าก็ไม่สะทกสะท้าน บ้าเอ้ย มันอ้าแขนทำไมนั่นน่ะ เขากำลังด่ามันอยู่นะเว้ย <laughs> เหม็นกลิ่นคนจน นี่ พี่ชาย 5 ล้านก้อน หินศิลาอยู่ระดับกลาง หา หน้าคุ้นๆ น้ำหนักใช้ได้ เชิญขึ้นไปได้เลย เอาล่ะ คนรวยก็ไปแล้ว คนจนล่ะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ เฮ้ย แม่งล้อเลียนอีก นี่นี่ อย่ามัวชักช้า เดี๋ยวเส้นทางของเขาพระสุเมรุนั้นถูกปิดลงแล้วก็ ข้าเองก็ไม่สามารถช่วยอะไรพวกเจ้าได้แล้วนะ เฮ้ย แม่งเอ้ย จ่ายก็จ่ายวะ แต่ของข้า 10 ล้านเลยนะเว้ย เจ้าโง่ เจ้าก็อย่าบอกว่าเจ้ามาจากวิหารนักรบสิ เอาล่ะ เชิญท่านแขกผู้ทรงเกียรติ ช่างหัวมันสิ อย่างไรเสีย การได้ขึ้นเขาพระสุเมรุนั้น ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เอ๊ นี่ แม่นางนักเล่าเรื่อง 20 ล้านก้อน ฮะ ว่าไงนะ ทำไมของข้าถึงได้มากกว่าผู้อื่นล่ะ ก็นั่นสินะ นี่เป็นเส้นทางของข้า เมืองของข้า ข้าจะเก็บใคร เท่าไหร่ก็ย่อมได้ มีเงินก็จ่าย ไม่มีเงินก็ไม่ต้องขึ้น เอาละเอาละรีบจ่ายมา อย่ามัวชักช้า หน่อยแน่ เจ้านั้นคิดจะกลั่นแกล้งข้าอย่างนั้นเหรอ ครั้งนี้เจ้า อย่าคิดว่าจะทำเช่นนั้นได้ ดูท่าว่าคงต้องให้บทเรียนเจ้า ก่อนขึ้นเขาพระสุเมนซะแล้วสิ <laughs> ดื้ออย่างนั้นเหรอ เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ ช้าก่อนท่านเจ้าเมืองลี เอา20 ล้านก้อนข้าจ่ายให้เอง ว้าว พี่ใหญ่ จ่ายให้ข้าด้วยสิ พอสาวๆนะเปดีจังฮะ <laughs> พ่อหนุ่มค่ายกล ขมฝนสวรรค์ไม่เจอกันเพียงแค่ไม่กี่วัน ดูท่าว่าเจ้านั้นจะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมสินะ <laughs> ท่านเจ้าเมืองลี ท่านเองก็เหมือนกัน ไม่เจอกันนาน หน้าเลือดขึ้นกว่าเดิมอีกนะ <laughs> เอาล่ะ พวกเจ้านั้นไปกันได้แล้ว